สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะครับวันนี้ โรตารี่เข้าอีกแล้วนะครับ มีหลายรุ่นนะครับหลายขนาดหลายราคานะครับ ผมจะแนะนำรุ่น หลักๆที่เราขายกันนะครับมีหกสี่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ มีแปดห้ารุ่นใหม่ล่าสุด ราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย สองเมตรยี่สิบรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ สี่เสา ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองเมตรสี่สิบ นะครับ ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับวันนี้ลงอีกหนึ่งคันรถนะครับท่านใดสนใจจับจองได้สนใจ สอบถามได้นะครับมีบริการ รับจัดไฟแนนซ์นะครับที่ สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับ สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับรับจัด ไฟแนนซ์นะครับ เช็คเครดิตเช็คอะไรเดินเข้านี่ที่ศักดิ์สยามได้เลยนะครับว่าเราติดเครดิตติดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ติดเขาน่าจะผ่านแน่นอนนะครับเพราะเขาสนับสนุน การเกษตรนะครับ นี่นะครับรุ่นใหม่นะครับเตรียมกำลังลงนะครับสักครู่นะครับ เมตรหกสี่นะครับ เมตรแปดห้า นะครับตัวใหญ่สองเมตรยี่ ตัวใหญ่สุดสองเมตรสี่สิบนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ ตำบลบัวใหญ่นะครับมีหน้าร้านอย่างถูกต้องนะครับเป็นตัวแทนถูกต้องนะครับ ไม่ได้รับมาจาก คนอื่นนะครับ รับมาจากโดยตรงจากบริษัทนะครับร้านเรานะครับเป็นโรงกลึงสันติการช่างนะครับ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจสินค้าก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก โทรมาสอบถามได้ครับขนาดและราคานะครับ ขนาดและราคา นะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ